ปั่นจักรยาน จะไปลือออกกำลังขา ผ่านมาแล้วสามกิโลกว่า เหลืออยู่เกือบหกกิโล ก็ถึงลืออำนาจ กำลังเข้าบ้านหัวดง ออกกำลังกายทางขาและจะไปธุระนำ อีกสี่สิบเมตร ก็เข้าบ้านหัวดงแล้ว กิโลเมตรที่สี่ เหลืออยู่ห้ากิโล ก็ถึงลืออำนาจ ไปธุระปั่นจักรยานออกกำลังขา รถก็มีแต่ลอง ออกกำลังกายทางขาดูรถก็มี เข้าหัวดงแล้วครับ ห้ากิโล ห้ากิโลก็ถึงลืออำนาจ ชุมชนเปือยหัวดง เปือยหัวดงนี้ เมื่อสี่สิบกว่าปีมาเนี่ยมันสองบ้านเนี่ยมันประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยหลังคาเรือน เดี๋ยวนี้จะคงจะเป็นพันกว่าแล้ว สองหมู่บ้านติดกัน เขาได้เป็นเทศบาลมาแล้วสองสามปีแล้ว เออ ทางตำบลเปือยตำบลหนองบังยังไม่ได้เป็น คิดว่าอีก ไม่ถึงปีคงจะเป็น เทศบาลนะมั้ง ไร่ขี ตำบลไร่ขีตำบลหนองบัง อันนี้ก็เป็นเทศบาลมาแล้ว วัดอัมพวัน บ้านหัวดง ใช้เวลาห้านาทีแต่นี่เพิ่งสี่นาทีสามสิบเก้า ตากข้าวดอ รถหาเสียง เฮ้ยไม่ใช่รถท่องเที่ยว ครับ จะหกนาทีแล้วขอบคุณมากนะครับที่ติดตามอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ อย่านำออก YouTube ช่องของตัวเอง ขอบคุณครับ